กรดหยอดยาง MAX4 ใช้ดีใช้ง่ายใช้สะดวก ยางแข็งตัวเร็ว ประหยัดต้นทุน
เวลาหยอดยังไงฮะ พี่ลองหยอดให้ดูให้
นี่หยดหน่อยเดียวนี่ผสมมาหน่อยเดียวนี่จับตัวแล้วเห็นไหม
ฮะ มันไวขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับผมนี่จับตัวแล้ว
หยอดนิดเดียวนี่นะ
ครับผม ไม่ต้องใส่เยอะ
ไม่ต้องใส่เยอะ
ครับ ใส่เยอะมันจะนิ่มไป
เหรอ
ครับผม
โอ้โห
ผมทำมา ลองทำมาทุกอย่างอย่างแล้ว
ลองมาทุกอย่างนี่คือ
อันละไอ้กดตัวเนี้ย ว่าทำยังไงมันมันถึงจะแข็งตัวเร็วไง
อืม อ๋
save ตัว
อ จนชำนิชำนาญแล้ว
สู้ผลครับ ครับผม
โอ้โห สุดยอดเลย อ่ะเดี๋ยวลองไปดูต้นใหม่กันพี่
ตัวนี้มันยังไม่ไม่เยอะ
อ๋ออันนี้ยังไม่ค่อยเต็ม
ตัวนี้มันออกนิดเดียวเห็นไหมมันมันจะเริ่มจะเหนียวแล้ว
อุ้ยพี่มันไวนะ
ฮะ เริ่มเหนียวแล้ว เราต้องเอานี่เพื่อใส่ให้ทัดไงเห็นไหมมันตอนนี้มันอืมครับมันก็จับกัน
ครับ อ๋อ แล้วก็เพิ่มเนื้อ จับกันเพิ่มเนื้อไป
ครับผม
อืม
น้ำหนักมันก็จะดีกลิ่นก็ไม่เหม็น
อืม กลิ่นก็ไม่เหม็น
ครับ
กี่วันแล้วเนี่ย พี่ที่ที่กรีดมาที่ใส่มา กี่วันละ
นี่สี่วันนี่
เหม็นไหม
ไม่เหม็นเนี่ย เมื่อก่อนมันเหม็น เดี๋ยวนี้มันไม่มีไม่มีกลิ่นเลย
ไม่มีกลิ่นเลย
ครับผม
อันนี้คือความดีของเขาใช่ไหม
ครับผมครับ
นอกจากจะจับตัวดี ได้น้ำหนักดียังไม่มีกลิ่นเหม็น
ได้น้ำหนักดี ครับผม
ในสวนยาง เดินมานี่หอมเลยไหมในใน
อ่าเนี่ยมันไม่มีกลิ่นนะธรรมดาต้องมีกลิ่นเหม็นเลยนี่
สี่วันเนี่ยนะ
ครับผม
โอ้โห สุดยอด
สุดยอดจริง ๆ นะ
ยอดไหม
ครับผมใช้ได้
กดหยอดยางแม็กโฟนี่นะ
ครับผมครับผม
ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะ เพิ่มน้ำหนักให้อีกด้วยนะ
เพิ่มน้ำหนักน้ำหนัก น้ำหนักก็ดี
อืมผิดเลยไหมผิดเลยไหม
น้ำหนัก ครับขาวด้วยแล้วมันมันมันไม่มีกลิ่นเหม็น
ฮะแล้วแล้วผิดกับเดิมไหมเดิม
อ่า ผิดผิด
ผิดเยอะเลย
ครับ เดิมนี่มันแก่มานี่มันจะเหม็นเลย
เหม็นแล้ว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 จะเป็นสีน้ำตาลด้วย
ครับผม
อันนี้ขาวเหมือนฟอร์มิกเลยนะ
ขาวขาวขาวเลย
อือหือ
ขาวเป็นน้ำยางเลยไงมันไม่ไม่ไม่เปลี่ยนสี
อืม โอ้โห นี่พี่ถามจริงชอบใจเลย
ครับผม ผมยังให้เท่าแก่เขา
โอ้โห สั่งมาอีก
สั่งมาครับผม
โอ้โห
วันนั้นก็ไปเอามาอีก
ใช่ใช่ใช่วันนั้นเอามาอีก เดี๋ยวเดี๋ยวลองไป
ครับผม
กรดหยอดยาง MAX4 ใช้ดีใช้ง่ายใช้สะดวก ประหยัดต้นทุนครับ